สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 ของบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น EASTW นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงที่ผ่านมานี้ผมก็มีโอกาสได้ไปทำงานในต่างจังหวัดนะ ไปโซนอีสานนะครับ เป็นอีสานตอนบน ซึ่งฝนก็ตกบ้างนะครับ บางที่ก็ร้อนแบบร้อนไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนเช้าก็มีหมอกให้ดูด้วยนะ เพราะว่าไป ตรงนั้นมันจะติดกับประเทศลาวนะครับ ไปจังหวัดเลยนะ จังหวัดเลย จังหวัดหนองคายอะไรประมาณนี้ช่วงนั้น ตอนเช้าเป็นอะไรที่แบบ อากาศดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีฝนตกบ้างอะไรอย่างนี้นะ ตอนที่ออกไปเนี่ยเข้าใจว่าในกรุงเทพเนี่ยฝนตกหนักมากนะครับ เพราะว่าวันที่ไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นวันอังคารนี่แหละ คือตอนเช้าฝนตกหนักมากๆเลยนะครับ ในกรุงเทพใช่ไหม พอขับรถออกไปเนี่ย ผ่านออกไปจากกรุงเทพผ่านตรงอยุธยาไปคือแดดเริ่มร้อนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ กลับมาพอดีวันนี้ก็เหนื่อยๆนิดนึงนะ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ เข้ามาดูในส่วนของงบการเงินในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับ ของหุ้น EASTW นะครับ หรือว่าบริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออกจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้ก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะ จริงๆผมก็เคยทำเป็นหุ้นเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างหุ้น TTW กับหุ้น EASTW นะครับ เพราะว่า 2 บริษัทนี้เขาทำธุรกิจคล้ายๆกันนะครับ ไม่ใช่คล้ายๆกันดิ แบบเดียวกันเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งหุ้น EASTW เนี่ยก็จะเป็นการทำเกี่ยวกับประปานะครับ ถ้าเป็นของภาคตะวันตกเนี่ยอาจจะยกให้กับทางหุ้น TTW แต่ถ้าเป็นทางภาคตะวันออกนะครับ ก็อาจจะยกให้กับหุ้น EASTW นะครับ หรือว่าถ้าพูดอีกในหนึ่งก็คือถ้าเป็นเอกชนจ๋าเนี่ยอาจจะมอบให้กับทาง TTW นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทาง กึ่งรัฐวิสาหกิจหน่อยๆอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะยกให้กับทางหุ้น EASTW สำหรับหุ้น EASTW นะครับ ถ้าเรามาดูในมุมมองของอายุสัมปทานของเขานะครับ ก็ถือว่าเหลือค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่นะครับ อายุสัมปทานของเขาเนี่ยจะหมดในปี 2573-74 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่จะหมดในช่วง 2584 ถึง 2591 ซึ่งก็ถือว่าเขาเหลือค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ในส่วนของสัมปทานในการเข้าไปบริหารท่อกระจายน้ำในภาคตะวันออกนะครับ ที่เขาทำคู่สัญญากันกับกระทรวงการคลังเนี่ย จะหมดในปี 2566 นี้สำหรับท่อกระจายน้ำนะครับก็จะประมาณว่าเป็นระบบในการกระจายน้ำภายในจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกนะครับซึ่งถ้าเขาไม่มีท่อกระจายน้ำเขาก็จะไม่สามารถนำน้ำมาขายให้กับสัมปทานต่างๆที่เขาเข้าไปถือได้ซึ่งเข้าใจว่าเขามีสัมปทานทั้งหมดอยู่ประมาณ 11 หรือ 10 กว่าสัมปทานนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็รวมไปถึงสัมปทานเกี่ยวกับการเข้าไปบริหารท่อกระจายน้ำอันนี้ด้วยซึ่งคู่สัญญาของเขาก็คือกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็อายุสัญญาก็น่าจะหมดในปี 2566 นี้นั่นเองก็เหลืออีกไม่นานนะครับแต่เข้าใจว่าเขาน่าจะคุยกันเข้าใจอยู่นะเขาน่าจะต่อกันได้ง่ายๆนะครับเพราะว่า ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของหุ้น EASTW เนี่ยก็เป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับซึ่งก็เป็นหน่วยงานรัฐเหมือนกันนะก็คิดว่าน่าจะคุยกันง่ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของอายุสัมปทานของหุ้น EASTW เนี่ยก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการครึ่งปีแรกนะครับของปี 63 เทียบกับของครึ่งปีแรกปี 62 กันโดยเรามาดูที่รายได้รวมนะครับในครึ่งปีแรกปี 63 ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 2,180 ล้านกว่าบาท ในครึ่งปีแรกปี 62 นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 2,387 ล้านกว่าบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับในครึ่งปีแรกปี 63 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 465 ล้านกว่าบาท ในครึ่งปีแรกปี 62 นะครับมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 609 ล้านกว่าบาท คิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับในครึ่งปีแรกปี 63 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 28 สตางค์ต่อหุ้นในขณะที่ครึ่งปีแรกปี 62 นะครับก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 37 สตางค์ต่อหุ้นจากงบการเงินครึ่งปีแรกนะครับเราก็จะพบว่าในครึ่งปีแรกของปี 63 นั้นกำไรสุทธินะครับก็ลดลงมาจากของครึ่งปีแรกปี 62 อยู่ที่ 23.64% และในส่วนของกำไรต่อหุ้นนะครับของครึ่งปีแรกปี 63 ก็ลดลงมาจากของครึ่งปีแรกปี 62 อยู่ที่ 24.32% ก็ถือว่ากำไรลดลงมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับแต่เนี้ยเราไปดูในส่วนของอัตรา Net Profit นะครับโดยเฉลี่ยแล้วอัตรา Net Profit ของหุ้น EASTW นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 21 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเขาก็ยังมีอัตรา Net Profit ที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับสำหรับเพื่อนๆบางท่านก็อาจจะงงนะครับว่าอัตรา Net Profit นั้นคืออะไร อัตรา Net Profit นะครับก็คืออัตราการทำกำไรนั่นเอง สมมุติว่ามีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งสามารถสร้างรายได้รวมได้อยู่ที่100 บาท เมื่อเราคิดเป็นกำไรสุทธินะครับบริษัทนี้มีกำไรสุทธิอยู่ที่20 บาท เพราะฉะนั้นอัตรา Net Profit ของบริษัทนี้ก็จะอยู่ที่ 20% นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับบริษัทไหนที่มีอัตรา Net Profit ที่ค่อนข้างสูง ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของตัวบริษัทนั้นๆนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในรายไตรมาสกันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่รายได้รวมในไตรมาส 2 ปี 63 นะครับก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,000 ล้านกว่าบาท ในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับมีรายได้รวมอยู่ที่ 1,170 ล้านกว่าบาท ส่วนในไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ ก็มีรายได้รวมอยู่ที่ 1,200 ล้านกว่าบาท สำหรับในส่วนของกำไรสุทธินะครับ ในไตรมาส 2 ปี 63 ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 150 ล้านกว่าบาท ในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 314 ล้านกว่าบาท ส่วนในไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ ก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 267 ล้านกว่าบาท เมื่อนำมาคิดเป็นกำไรต่อหุ้นนะครับ ในไตรมาส 2 ปี 63 ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 9 สตางค์ต่อหุ้น ในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 19 สตางค์ต่อหุ้น ในส่วนของไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ ก็มีกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 16 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการในรายไตรมาสนะครับ เราก็จะพบว่าในส่วนของกำไรสุทธินะครับ Q on Q เนี่ยก็คือไตรมาส 2 ปี 63 เทียบกับไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลงไปอยู่ที่ 52.12% ก็คือกำไรสุทธิลดไปประมาณครึ่งกว่าๆเลยนะครับ ในขณะที่ year on year นะครับ ก็คือไตรมาส 2 ปี 63 เทียบกับไตรมาส 2 ปี 62 นะครับ กำไรสุทธิก็ลดลงไปถึง 43.70% ก็คือกำไรลดลงไปเกือบครึ่งเหมือนกันนะ เมื่อเทียบแบบ year on year นะครับ ก็ถือว่ากำไรสุทธิของหุ้น EASTW นะครับ ในไตรมาส 2 ปี 63 เนี่ย ก็ลดลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับ มองว่าเหตุผลที่ทำให้รายได้แล้วก็กำไรของตัวบริษัทนั้นลดลง ก็น่าจะมาจากวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งมันมีผลทำให้โรงงานสำนักงานส่วนใหญ่ที่อยู่ในภาคตะวันออก แล้วก็รวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนี่แหละของเขานะครับ มีการล็อกดาวน์มีการปิดชั่วคราวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ประชากรส่วนใหญ่ที่อยู่ในแถบภาคตะวันออกเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาจากต่างภูมิลำเนานะครับ ก็คือมาทำงานใน เขตจังหวัดที่อยู่ในภาคตะวันออกในนิคมอุตสาหกรรมอะไรอย่างนี้นะครับ พอนิคมอุตสาหกรรมปิดตัวลง คนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะกลับภูมิลำเนาของตัวเอง เมื่อคนน้อยนะครับ อัตราการใช้น้ำมันก็จะน้อยลง ซึ่งมันก็เลยมีผลทำให้รายได้ของตัวบริษัทนั้นลดลงนะครับ ก็ทำให้กำไรสุทธิลดลงด้วยนั่นเองนะครับ สิ่งที่น่ากังวลนะครับ ผมมองว่าคนที่กลับไปยังภูมิลำเนาเนี่ย เขาจะกลับขึ้นมาในภาคตะวันออกแบบ 100% หรือเปล่า และโรงงานต่างๆจะมีการเปิดแบบ 100% หรือเปล่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันมีผลต่อหุ้น EASTW มากๆเลยนะครับ ในส่วนของรายได้ของเขา เพราะว่าถ้าคนไม่กลับมาเนี่ย ยอดการใช้น้ำประปามันก็ต้องลดลงอยู่แล้วถูกไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามให้ดี ซึ่งมันก็จะมีผลต่อรายได้ในไตรมาสต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งก็คือไตรมาส 3 ปี 63 นั่นเอง ปัจจุบันนะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในปี 63 นะครับ ในส่วนของสินทรัพย์รวมก็อยู่ที่ 22,471 ล้านกว่าบาท แบ่งเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ 1,430 ล้านกว่าบาท แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 1870 ล้านกว่าบาท เมื่อคิดเป็นค่า DE นะครับในปัจจุบันค่า DE ก็อยู่ที่ 1.05 เท่า ก็ถือว่าหนี้สินก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 62 นิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นหนี้สินหมุนเวียนภายในบริษัท มันก็เลยทำให้ค่า DE นั้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ในส่วนของผู้ถือหุ้นก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโดยรวมนะครับในงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น EASTW ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรามองในภาพรวมนะครับ ในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการก็อาจจะแย่นะครับในช่วงนี้ แต่การที่เขาแย่ในช่วงนี้มันเป็นการที่แย่จากตัวสภาพเศรษฐกิจ มันไม่ได้แย่จากตัวบริษัทของเขาเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสภาพเศรษฐกิจมันสามารถฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้อีกเหมือนเดิม แน่นอนว่ากำไรของตัวบริษัทก็น่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาหุ้นมันอาจจะลดลงมานะครับ ให้เราเข้าไปสะสมก็ได้ ปัจจุบันนะครับค่า PE ของหุ้น EASTW นะครับก็อยู่ที่ 18.02 เท่า ค่า PBV นะครับอยู่ที่ 1.49 เท่า อัตราปันผลนะครับอยู่ที่ 4.82% ก็ถือว่าค่า PE ไม่ได้สูงมากนะครับ พอๆกับอีกเจ้าหนึ่งนะก็คือหุ้น TTW ก็โอเคอยู่นะครับ ในขณะที่ค่า PBV นะครับก็ถือว่าถูกกว่าของ TTW ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในส่วนนี้ ในส่วนของอัตราการจ่ายปันผลก็พอๆกับของหุ้น TTW เลยนะครับ ซึ่งเขาก็จ่ายในระดับที่ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับใครที่ชอบหุ้นปันผล แล้วก็ชอบหุ้น Defensive นะครับ หุ้น EASTW ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นหุ้นปลอดภัยนะสำหรับราคาในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 9 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น EASTW นะครับ ณ ตอนนี้แนวโน้มของราคานะ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าราคาก็มีโอกาสที่จะลงไปได้อีกนะครับ มองว่าแนวรับที่สำคัญก็น่าจะอยู่ตรง 8 บาทถึง 9 บาทกว่าๆนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ ส่วนตอนนี้นะครับ แนวต้านที่สำคัญก็น่าจะอยู่ตรง 10 บาท 50 สตางค์นั่นเอง ถ้าเกิดว่าราคาสามารถทะลุตรง 10 บาท 50 สตางค์ไปได้ ผมมองว่าราคาก็อาจจะมีโอกาสเป็นขาขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถผ่านตรง 10 บาท 50 ได้นะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะลงมาที่แนวรับที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือ 8-9 บาทนั่นเอง ก็น่าจะเป็นแนวรับที่โอเคนะครับสำหรับหุ้น EASTW สำหรับหุ้น EASTW นะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีอีกตัวหนึ่งนะเป็นหุ้นปลอดภัยเลยก็ว่าได้นะครับใครที่ชอบหุ้นปลอดภัยก็อาจจะมาดูหุ้นตัวนี้ก็ได้เพราะว่าการขึ้นลงของราคาหุ้นนะครับก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขึ้นนิดเดียวลงนิดเดียวอะไรอย่างนี้นะครับแต่ในส่วนของอัตราการจ่ายปันผลก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะ คงที่นะครับในส่วนของอัตราการจ่ายปันผล ใครชอบหุ้นประมาณนี้ก็ลองมาดูละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้น สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับหุ้น EASTW เนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าหุ้น East Water หรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยละกันนะ